ตอนที่สิบเก้าแม่รอง นางมองออกไปข้างนอก ตอนนี้เวลาเที่ยงวันแล้ว ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้รู้สึกหิว แต่เมื่อได้กลิ่นซาลาเปาที่เฟิงจือหรูกิน พวกเขาก็เริ่มหิวขึ้นมาทันที แม้ว่าจะบอกว่าหากลานบ้านไม่สะอาด ทั้งสามคนข้างนอกจะไม่ได้กินข้าว แต่ก็เพียงเป็นคำพูด นางไม่มีเจตนาที่จะปฏิบัติกับสาวใช้เช่นนั้น ดังนั้นนางจึงสั่งแม่นมซันว่า ให้พวกเขาไปพักกินข้าวก่อน เมื่อกินเสร็จให้พวกเขากลับมาทำงานต่อ เราจะกินอาหารที่ตระกูลเฟิงจัดให้ หรือเราต้องทำเอง ข้าเห็นที่นี่มีห้องครัวเล็กๆอยู่ แม่นมซันส่ายหน้า นี่เป็นแค่ห้องครัวขนาดเล็กสำหรับครูที่ใช้สอน โดยปกติแล้วอาหารทั้งสามมื้อในแต่ละวันจัดทำขึ้นที่ครัวใหญ่ ทางครัวใหญ่จะส่งอาหารมาที่เรือนนี้ คุณหนูและนายหญิงหิวหรือเจ้าคะ รอสักครู่ข้าจะไปดูที่ครัวใหญ่ แม่นมซันออกจากห้องทันทีหลังจากพูดเสร็จ เรียกทั้งสามคนข้างนอกไปบ้านใหญ่ เฟิงหยูเฮงไม่ได้คาดหวังเรื่องอาหารของตระกูลเฟิง ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ตระกูลเฟิงทำอะไร เพียงแค่ได้ทานอาหารก็ดีมากแล้ว โดยที่ไม่คาดหวังว่าจะเป็นอาหารที่อร่อยหรือไม่อร่อย กินอิ่มหรือไม่อิ่ม ขึ้นอยู่กับความหิวของแต่ละคน นางเตรียมใจไว้แล้ว เฟิงหยูเฮงไม่ได้คาดหวังอะไรมากเกินไปสำหรับมื้อกลางวัน นางใช้ช่วงเวลาที่เหยาซื่อและจือหลูไม่สนใจนาง นางวางมือไปที่บาน ปานรูปนกหงส์เพลิง นางนำช็อกโกแลตออกมาสองห่อ ในเรือนนางฉีกกระดาษที่ห่อช็อกโกแลตออก แล้วนำมันออกมา นางส่งให้จือหลูและมารดา คนแปลกหน้าที่ข้าเจอที่ภูเขาให้มันมา ข้าไม่อยากกินมัน ท่านแม่และจือหลูรีบทานเถอะ ในภูเขานางได้พบกับองค์ชายเก้าและใช้ข้ออ้างในการได้พบกับคนแปลกหน้า นางเพียงแต่ช่วยเหลือในรักในการรักษาเขาเท่านั้น และเขายังให้เงินตอบแทนนางด้วย นั่นเป็นการอธิบายที่มาของเงิน ยี่สิบ เหรียญเงิน มันเป็นสิ่งที่จำเป็นเนื่องจากการเดินทางกลับมายังเมืองหลวง ต้องใช้เงินจ่ายค่าโรงเตี๊ยมและอาหาร นางนำมันออกมาเพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัย นางรู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่ต้องจ่ายเงิน ตอนแรกนางไม่มีเจตนาที่จะใช้มัน องค์ชายเก้าเป็นคนแรกที่นางพูดคุยด้วยตั้งแต่เข้ามาในโลกนี้ มันเป็นความรู้สึกที่คล้ายคลึงกับสัตว์ที่เกิดใหม่ นอกจากนี้นางไม่เคยปฏิเสธว่านางประหลาดใจกับใบหน้านั้น ยิ่งไปกว่านั้นก็คือการที่เขาขาหักทั้งสองข้างและดูอ่อนแอมาก แต่ดอกบัวสีม่วงบนหน้าผากของเขาเป็นสิ่งที่นางไม่สามารถลบออกไปจากใจของนางได้ โชคดีที่การกลับมายังเมืองหลวง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อมโยงกันอยู่ คนที่นางคิดว่านางจะไม่ได้พบอีกในชีวิตนี้ กลับกลายเป็นคู่หมั้นของนาง แม้ว่าทัศนคติของตระกูลเฟิงนั้นสร้างความสับสนตั้งแต่ต้นจนจบ แต่สิ่งที่เฟิงหยูเฮงใส่ใจคือ นางจะยอมให้พวกเขาตกไปอยู่ในเงื้อมือของคนอื่นได้อย่างไร อะไรกันนี่ เหยาซื่อมองดูช็อกโกแลตด้วยความแปลกใจ เฟิงจือหลูชิมแล้วพูดอย่างมีความสุขว่าหวานมาก เฟิงหยูเฮงจับแก้มของจือหลูที่ผอมมาก เมื่อนางบีบแก้มแล้วก็ไม่มีเนื้อ มันคือของหวาน ในขณะที่อธิบายนางเฝ้าดูเหยาซื่อที่กำลังจะทาน นางรู้สึกอยากกินแต่กลัวที่จะกิน เฟิงหยูเฮงจึงกล่าวขึ้นมา มันอร่อยมาก ท่านแม่ลองดู ทานดูสิ เมื่อได้ยินแค่นี้เท่านั้น เหยาซื่อและเฟิงจือหลูเอาเข้าปากทันที ทั้งสองคู่ก็ร้องออกมาอร่อยมาก เฟิงหยูเฮงหายใจด้วยความโล่งอก พวกท่านชอบก็ดีแล้ว อาเฮง ทำไมเจ้าไม่ทาน มีแค่สองชิ้นเองเหรอ เหยาซื่อกินเพียงเล็กน้อยและส่งมันไปยังเฟิงหยูเฮง กินสิ ข้ากินได้นิดเดียว เจ้ายังอยู่ในช่วงการเจริญเติบโต เจ้าต้องกินให้มากๆ จิตใจของเฟิงหยูเฮงรู้สึกอบอุ่น นางรับมันแล้วกัดเล็กน้อยก่อนส่งให้เหยาซื่อกินต่อ ท่านแม่อย่างกังวล ข้าไม่หิว ท่านแม่เป็นผู้ใหญ่ดังนั้นท่านแม่ต้องกินมากๆ จือหลูเป็นเด็กไม่สามารถกินของหวานได้มากนัก ข้าจะแบ่งให้พี่ใหญ่ จือหลูยกช็อกโกแลตให้เฟิงหยูเฮง พี่ใหญ่กิน กิน ข้ากินอาหารสองสามอย่างแล้ว ตอนนี้ข้ายังไม่หิว เฟิงหยูเฮงไม่ปฏิเสธและรับมา ทั้งสามคนยังคงกินและยิ้มให้กัน ขณะที่พวกเขายิ้มและสนุกกับช่วงเวลานั้น เหยาซื่อเกิดจำเรื่องในอดีตได้ นางกล่าวว่า พวกเรากลับเข้ามาอยู่ในตระกูลเฟิง พวกเราต้องปฏิบัติตามกฎของตระกูลเฟิง พวกเจ้าไม่สามารถเรียกข้าว่าท่านแม่เหมือนเมื่อก่อนได้แล้ว ต้องเรียกข้าว่าแม่รอง จบตอนค่ะ